วันนี้วันที่ สามสิบมีนาสองพันห้าร้อย หกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกากับสิบเอ็ดนาทีนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> สวัสดีครับท่านที่อยู่หน้าจอที่ เคารพนะฮะ วันนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย สองสามรอบแล้วมั้ง คนที่ติดตามลุงก็ติดตามมาไม่ทราบว่าได้อะไรหรือไม่ได้อะไรนะครับ พร้อมๆวันนี้นอกจากจะไม่ได้อะไรก็ด่าเมียพ่อลุงหน่อยก็ดีเหมือนกัน <laughs> นางคำมีนางคำมี <laughs> เชิญตามอัธยาศัยนะ ลุงมันสบายสบายอยู่แล้วล่ะ อ้าวเริ่มต้นรับลบกระดาน อ๋อเท้าความครับ ดูเหมือนคราวที่แล้วเนี่ยกระดานแผ่นนี้นะฮะ ใครได้ฟังหรือไม่ได้ฟัง อยากจะสรุปเอาไว้ให้หน่อยหนึ่งก็แล้วกันเพราะว่าความสำคัญของมันอยู่ตรงนี้ อันนี้เรื่องราวของมนุษย์นะครับอันนี้เรื่องราวของทางด้านวิชาการ ทางพุทธศาสตร์เอาไว้หัวข้อธรรมปฏิจจสมุปบาท ซึ่งมีอวิชชาเป็นตัวเริ่ม นะความมืดความบอดความดำนะ แล้วก็มาเป็นสังขารก็คือการปรุงแต่งวิญญาณวิญญาณนี่เถียงกันมากครับทุกวันนี้เถียงกันเลยเพราะฉะนั้นก็เลยถือโอกาสที่จะ เล่าเรื่องของวิญญาณให้กับท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพได้กรุณาพิจารณาตามนะครับ ทั้งหมดเวลาฟังแล้วเอาสองหารเสมอนะครับ อย่ามาเชื่อลุง ก็เชื่อว่ามันน่าจะ โอนะ วิญญาณนี่ไปไกลนะพูดกันสามปีห้าปีก็ไม่จบ มันมีตั้งแต่ไหนๆแล้วนะครับเราไม่จบหรอกแต่วันนี้ก็ต้องรู้จุดเริ่มต้น เราต้องรู้จุดจบ คำว่าวิญญาณนะครับ เนี่ยมันมาจากนี่อวิชชาเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวดำตัวเริ่มตัวบอดมันเป็นตัวเริ่มทั้งนั้นนะฮะ มันมาจากหัวข้อธรรมปฏิจจสมุปบาทที่พระพุทธเจ้าให้ไว้กับชาวโลกนะครับเอาแค่นี้ก็พอ นอกนั้นก็ไปสอดแสวงหาคนที่ศึกษาเรียนรู้โดยตรงเพื่อที่นำมาใช้ในการประกอบอาชีพแล้วแต่ใดๆ ลุงก็เอาแค่ยอดๆมา มาเล่าสู่กันฟัง จะเอา ทั้งหมดมันก็เป็นการเรียนการสอนในห้องเรียนเออวันนี้ก็เน้นหนักเรื่องของนี่นะฮะวิญญาณกับพลังงานนะครับพลังงานบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์นะครับเป็นหลักอ้าวขึ้นกระดานใหม่ ลบเฉลยลุง เห็นไหม พอลบจบปุ๊บกระดานแผ่นนี้ขอให้เข้าใจเลยนะฮะว่ามันเป็น พี อี ทั้งหมดหรือว่าเป็นอวกาศนะครับ เป็นค่าคงที่กระดานแผ่นนี้ จำจำหน่อยก็ดีตอนนี้มันจะง่ายเพราะว่าลุงพูดเสมอพวกนี้ ตีความไป เป็นเรื่องของ สิ่งบริสุทธิ์ถ้าเป็นพลังงานก็พลังงานที่บริสุทธิ์นะ เป็นความว่าง เป็นสุญญตาเป็นอนัตตาเป็น the God ไปนะครับ กระดานแผ่นนี้เป็น the God ไปนะครับ ให้ให้คิดอย่างนั้นเวลาคิดมันจะง่ายกับลุงมันจะง่าย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะซ้ำซ้อนกันอยู่มันซ่อนซ้อนกันแหละกันอยู่ จะเรียกว่าเป็นกี่มิติหลายมิติก็โอ้ลำบาก คือคนเข้าใจคือเข้าใจไปเลย ไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจเลย <laughs> คนรู้ก็รู้ไปเลย ไม่รู้ก็เลยบอดสนิทไปเลยอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนั้น ลุงก็พยายาม กระดานแผ่นนี้ถือว่าเป็นความว่าง ไม่มีอะไรเป็นความว่าง เป็นแผ่นเดียวกันหมดหรือเป็นค่าคงที่ ลุงไม่จะพูดเสมอว่าค่าคงที่กับอากาลิโก เวลาเป็นศูนย์ เป็นค่าคงที่มันแผนมันผืนใหญ่ทั้งหมดมันปูเอาไว้วางเอาไว้ เดี๋ยวมันเป็นลักษณะถ้าเป็น ถ้าเป็น พื้นเนาะค่าคงที่เนี่ย อะไรก็ตามที่วางอยู่บนพื้นพื้นตัวเนี้ย ก็ถือว่าเป็น เทหวัตถุ ดวงดาวทั้งหมดเทหวัตถุนะครับ มองเห็นได้ตามองไม่เห็นได้ตา จะเป็นดาวฤกษ์ดาวนพเคราะห์ใดๆ จักรวาลในใดสุริยจักรวาลแกลเล็กซ่งกาแล็กซี่จะไปกี่ กาแล็กซี่ร้อยแปดพันการวางอยู่บนค่าคงที่ทั้งหมด ในขณะเดียวกันก็อยู่ในค่าในค่าคงที่ด้วย ถ้าหากว่ามันเป็น อุโมงค์เป็นโถงใหญ่เนี่ย มันก็อยู่ในค่าคงที่ทั้งหมดเนี่ยเอากับมันสิ ไอ้เจ้าค่าตรงนี้ค่าคงที่ตรงนี้แหละ ที่มันไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดสิ้นสุด แล้วก็ทำลายไม่ได้ เป็นพลังงานมากมายมหาศาล เพราะฉะนั้นดวงดาวทั้งหมดก็ได้รำอยู่บนอยู่อาณาบริเวณบนบนของค่าคงที่ทั้งหมด ดาวนพเคราะห์ดวงนี้ก็เช่นเดียวกัน ดวงนี้ที่เราอยู่คือดาวโลกเนี่ยครับ โอเคไหม แล้วพวกเราเจ้าค่อยก็อยู่ในดาวโลกก็คือไล่รำอยู่ในค่าคงที่ทั้งหมด นะอยู่ในท่ามกลางของค่าคงที่ ไม่งงนะตรงนี้นะงั้นกระดานดำนี้ถือเป็นค่าเอ้ยกระดานขาวนี่คือค่าคงที่นะครับ เอาไว้พื้นพื้นฐานก่อนเลยครับ ผมจะไปกี่คุ้งน้ำก็ตามทีมาสรุปบนกระดานวันทั้งหมดคือสิ่งสมมติทั้งสิ้นที่นี่เห็นไหมครับ มันจะลงเอยตรงนั้นนะครับนะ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 เข้าใจตรงนี้ก็ดีมันจะง่ายกับลุงมันจะไปง่าย ถ้าพื้นฐานตรงนี้มันไม่มามันไม่ไปมันก็ลำบาก นะ เอา มาเริ่มต้นแล้ววันนี้วันที่สามสิบ มีนานะครับ สามสิบ มีคอ สอง ห้าหก ห้านั่นแหละครับ ถ้าเป็นเวลาเดี๋ยวนี้นะฮะจับเวลาก่อนครับ หนึ่งทุ่มกับอีกสิบเจ็ด นาทีนะครับ หนึ่งทุ่มเจ็ดสิบนาที เอาละ ลุงเริ่มต้นคำว่าวิญญาณ วิญญาณในที่นี้มันมีอยู่สองคำนะครับ วิญญาณมีอยู่สองคำ วิญญาณ แต่วิญญาณในพูดภาษามนุษย์โลกโลกวิญญาณหมูวิญญาณแมววิญญาณลิงวิญญาณปลาซิววิญญาณปลาสร้อย วิญญาณผีป่า วิญญาณเปรตวิญญาณอสุรกายวิญญาณสัตว์นรกวิญญาณสัตว์เดรัจฉานวิญญาณมนุษย์วิญญาณ โอ้ย มันร้อยแปดวิญญาณ นะผีวิญญาณผีเน่าผีเหม็น วิญญาณ ไม่จบ ไม่จบ แต่เข้าใจมันได้ เพราะ เราใช้ภาษาเดียวกันนะครับ เป็นภาษาพ่อขุนรามคำแหง ให้ไว้กับชาวโลกภาษานี้ ลุงจะบอกว่าเป็นภาษาของพระอรหันต์ ที่ได้รังสรรค์เอาไว้ให้พวกเราเจ้าค่อย คนไทยลูกไทยหลานไทยเอาไว้เป็นของกลาง สื่อสารกันและกันให้เกิดความหมาย นะ สู่ความเข้าใจ ให้ตรงกัน แล้วมันก็จะไปด้วยกันได้ถ้าไม่ตรงกันปุ๊บเป็นกำแพงกั้นทันทีภาษาเนี่ย ยังไม่พอ ภาษายังเป็นต้นทางของการทะเลาะกันอยู่ ครับ งั้นต้องปรับให้มันถูกให้มันถูกต้องตรงกัน แล้วมันก็จะไม่ทะเลาะกัน สุดท้ายมันจะไปด้วยกันมาด้วยกันเรือนสุพรรณของเรานี้เอ๋ย <laughs> โอเค <coughs> เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ต้องบอกว่าหนุ่ยขึ้นต้นไงเลยนะ ยังไงยังไงก็พยายามจับทางเอาไว้ให้ได้นะครับว่า พอเวลาเริ่มต้นกับสิ่งเหล่านี้ ลุงก็จะแบ่งเส้นเอาไว้ให้กรุณาเริ่มสังเกตนะครับ เส้นกลางเนี่ย เส้นกลางเนี่ยลุงจะให้ความหมายในตัวของลุงเสมอๆก็คือเป็น เป็นศูนย์กลางเป็น พี อี ครับท่าน พี อี เสมอเลยครับ เป็นพลังงานบริสุทธิ์นะครับ นะ แปลว่ากระดานทั้งแผ่นเนี่ยคือพลังงานที่บริสุทธิ์เป็นค่าคงที่ นะ ไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดสิ้นสุด ทำลายไม่ได้ ไม่มีจุดเกิด แต่ทุกอย่างเวลามาเกิดก็มาเกิดอยู่บน บนหรือว่าอยู่ในก็ได้ อยู่ในค่าคงที่อยู่บนค่าคงที่ก็ได้อยู่ในค่าคงที่ก็ได้ ใช้คำว่าในมันน่าจะโอเคมากกว่า นะเหมือนในห้องเนี่ย นะ ค่าคงที่หนึ่งอยู่ในห้อง อยู่ใน แสนโกฏจักรวาลเนี่ย นะ อย่างนี้เป็นต้น มันล้อมรอบแสนโกฏจักรวาลอยู่คือจักรวาลยังมันมีอย่างเช่นสุริยะจักรวาลมันยังเป็นกลุ่มเป็นก้อนให้มองเห็นอยู่นะครับ แกเล็กซี่เนี่ยก็คือหลายๆจักรวาลมารวมกัน นะเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านล้านจักรวาล มารวมกันเป็นหนึ่งกาแล็กซี่เช่นกาแล็กซี่ทางช้างเผือกช้างแมวที่เขาเรียกกันเขาว่ากันนะนะ อันนั้นลุงปัดไปหาเขาหมดนะครับ ส่วนเราก็